ในกับสงกรานต์ มาบ่ได้บ่ได้กินน้ำหดเปียก ครับนี่งวดที่ผ่านมานะครับ ที่พ่อแต้มได้มากับบ่าวแหลมนะครับเห็นบ่ครับนี่ วันที่หนึ่งเมษายน หกเจ็ด ปู่ฤาษีบนล่างเก้าตัวเดียว มาเก้าศูนย์ล่างพี่น้อง แต่ว่าปู่เพิ่นไปเน้นหกเก้า ครับ แต่ว่าเลขวิ่งนี่เขานะพี่น้องเนาะ
ครับเลขน้อยๆหาง
เออเลขบ่หลายหาง
ครับเลขบ่หลายหาง
เอาวันนี้ก็มาตามต่ออีกนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผมครับยินดีเข้าสู่ช่องบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยเซียนหวยพารวยครับมื้อนี้จะพาพี่น้องกลับมาติดตามนะครับเนาะแนวทางของปู่ฤาษีครับผมอ่ะซาบอกดอกให้เซียนนาดีเพิ่นเว้านำแน่
โอ้ บ่แม่น
<laughs> เพิ่นคืออยากเว้าแล้วพี่น้อง <laughs> ให้เซียนนาดีเว้าเอา
บ่ละ
เอาอันนี้ไปพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งนำ
ครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้สิมาตาม โค้งสุดท้ายนะครับ รัฐบาลไทยนะครับ กับปู่ฤาษี ครับปู่ฤาษีกำลังสิเริ่มแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่เว้าโดนเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
เอาโดนสิลง
ครับ
อันนี้ทวนเนี่ยเก่า ที่ปล่อยไป แต่เป็นคนละทีมงานกัน
ครับ
อันนี้เป็นทีมของพ่อแต้มกับบ่าวแหลม ที่ปูปล่อยไปให้เขาที่จำได้เนาะเก้า เก้า
หนึ่ง
หนึ่ง นี่ เลข แล้วก็มีเลขอะไรขยิกขยิกอีกสองขยิกอยู่ห้า สอง ห้า
สาม
สาม
ครับ
อันนี้ เป็นที่ไปที่มา ว่า บัวหรือว่า สุภราชหรือว่า อ่า อะไร พระโคก็ได้ มันมีสามสี่ชื่อสุภราชก็วัว อ่า เอาบ้านเราเรียกเรียกว่าวัว
ครับ
วัวตัวหนึ่งเนี่ยวัวตัวใหญ่ๆเนี่ยมันมีสองหัว
อืม
วัวตัวใหญ่ๆมีสองหัว
ได้ยินบ่พี่น้อง
อ่ามีมันมีสองหัววัวน่ะ
อืม พี่น้องระวังห้า
เอา
สี่ห้าเด้อพี่น้อง
วัวมันมีสองหัว อันนี้ปู่ตีให้หลักห้าสองนี่ห้าสามนี่ แต่แม่นบ่แม่นบ่รู้เนอะบางทีปู่ตีก็บ่ถูกไปออกถูกปัญหานู่น
เอฟเอาเอฟ
ยังยังโจกรูนั่นแหละ
ซี ก็ตีเอานำเนาะ อืม
โจกรูกบนั่นแหละ
งัวใหญ่
หัวใหญ่มีสองหัว
สองหัว
ครับ วัวนี่ก็ มีสี่ขา สองหัวนี่ก็สี่คือเก่าติพี่น้อง เขา <laughs> สอง
บ่ได้ว่าเขาเนอะบ่บ่ได้นับอ่านเขาคือหัว
นับแต่หัวสิครับ
อืม
เอาแต่หัว
เอาแต่หัวก็หัวหาหัวหก
หัวหัววัวสองหัวอืมมันก็จะเป็นลักษณะนี้อืมนี่สมมุติก่อนนะเนี่ยอืมแต่ถ้าว่าอ่า
ครับปู่
เอฟ ซี ก็ดีแอดมินเขาตียังไงก็ตีกันไปแล้วแต่นานาจิตตังคิดบ่เหมือนกันแต่มีปู่จะล็อกอยู่ล็อกในใจปู่
ครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ล็อกละล็อกในจิตอยู่อยู่ภายในนี่นะ
ครับ ครับ
แต่มันยังบดตรงเป้าหมาย
อ๋อบ่ทันตรงเป้าหมายติปู่
บ่
มาหาสองหาสามนี่ก็ไปแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย
เอา
ห้าสองห้าสามพอแห้งก็จริงอยู่
ครับ
ครับเบิ่งปู่ล็อกตัวใดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
อ่าตัวตัวนี้ของแท้เลยนี่พอแม่นตัวเล็กๆ
อ๋อ หาสี่บ่หาเจ็ด
อันนี้ตัดสินเลยอันนี้จะบ่เอาก็ได้เอาอันนี้กับนี่ก็ได้อืม
อืมมันเก้าเก้าหนึ่งอันนี้เป็นไงปูเก้าเก้าหนึ่ง
เอาเก้าเก้าหนึ่งนี่มันอาจจะเป็นเลขบนหมดก็ได้นี่
โอ้
เก้าหนึ่งเก้าก็ได้นะเนี่ยหรือหนึ่งเก้าเก้าก็ได้
ครับ อืม
อ่าตัวนี้นี่อยากฟังบ่ไปฝัดไฮโลแทงเจ็ดห้าต่ำบ่มันบ่แม่นเนาะไฮโลมันบ่มีต่ำเจ็ดห้าผู้ใดเคยเล่นบ้างไฮโล
ครับ ครับ
บ่ยบ่เคยเล่นจักเทื่อ
บ่เคยเลยปู่
เออต้องต้องไปถามเซียนไฮโลเนอะ
เนาะ
โอ้ในใน
ในฝัน
ในนิมิตของปู่
ในนิมิต
อ่า
นิมิตว่าได้ไป
นี่แหละจะไปแทงไฮโลแต่บ่รู้ว่าผู้ใดฝัด
โอ
แทง้ต่ำนี่แหละ
ครับผม
ห้าเจ็ดว่างั้นแทงต่ำ
ต่ำก็แปลว่าล่างเนาะ
เออ
แสดงว่าหาเจ็ดนี่มาล่างครับพี่น้อง ครับ
คือแทงห้าแล้วก็ตดห้าเจ็ดต่ำเลยตดแผงปักๆเลย
ห้าเจ็ดต่ำ
อ่า
อืม
อ่า
เอาแสดงว่า
ออกล่างเลขล่าง
เอาลงล่างนะครับพี่น้องเอฟ
ล่าง ครับ
ซี
คือสรุปว่าเน้นห้าข้างล่างนี่
ครับ ครับแม่นครับฟัน
เน้นห้า
อ่า
หาอ้าว
ห้าสองห้าสามห้าเจ็ดตัวเน้นๆห้าเจ็ด
เลข ครับ ครับสามคู่หนึ่งพี่น้อง
เออเรียกบ่หลายหาง
ครับฟันหาปูฟันหามาแล้วเลขล่างเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ถ้าจะลอกก็ลอกไปตามนี่เลย
ครับ
อันนี้ที่ที่สดๆร้อนๆเลย
ครับ
เอา
อืม
อ่าเดี๋ยวบ่าวแหลมจะพาขึ้นมาเบิ่งครับ
อ้าว ลอกให้เหมือนกันเนี่ย
ตามเส้นนาดีหลอกแล้วอึ๊บ
อ่า ง่ายบอกของพ่อแต้มปิดเครื่องยังนี่
ครับยังครับโอ้เอา
ห้าเจ็ด
อ่า คือตรงนี้ตรงนี้
คือห้าแท้ๆเลยแต่ว่าเน้นล่างพร้อม
ครับพี่น้อง บ่าวแหลมพาพี่พาน้องมาเบิ่งเลขตัวนี้เพราะว่า
เพราะว่าให้ไปแทงไฮโลไง
ครับ
บนลายหาง
รถคันนี้
หาสองหาสามหาเจ็ดสามหาง
มันทับปูไหมพี่น้องครับปูบ่เป็นหยัง
ส่วนเก้าเก้าหนึ่งก็เก้าหนึ่งเก้า
งวดก่อนนะครับเนาะมีคันหนึ่งคันเก่าของปูจอดอยู่พูนในเถียงนาครับพี่น้อง
บนครับบนครับ
ทับก็ออกเลขใหญ่ครับพี่น้อง
เพราะมันบอกมีวันในในกลางห้าเลย
งวดนี้แปดเก้าแปดเจ็ดครับผมครับพี่น้อง ครับลองเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะครับอันนี้เลขรถบ่าวแหลมครับผมแปดห้าสี่หนึ่งครับ อ่ะ
งามๆเนี่ย
สำหรับงวดนี้กันเนาะครับเนาะ ครับ พามาเบิ่ง
บนเป็นบนกันครับ
ว่ามีตัววิ่งเนาะกระแตมเนาะ
อ้าวกับตัววิ่งกัน
เขียนเก้าเก้าหาหนึ่งละ
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวก็บอกก็ได้ตัววิ่ง
ครับ
บน
เบิ่งครับปูบาทนิดเดียว
เก้า
เฉพาะใบหน้า
เก้า หนึ่ง ล่างห้าเจ็ดเนาะ
เอาหาสองกัน ห้าสองห้าสามแล้วก็เขียนหาเจ็ดตัวไงแล้วก็วงกลมไว้ว่า ตัวเน้นปูมันเน้นหาเจ็ด
ถ้าผู้ใดมีอะไรก็ได้เอาใส่ห้าเลยถูกเลยเลขนี่
ครับ
คิดว่าจะไปสั่งหวานเย็นอย่างพอแต้มสั่งมานี่นะกินกินล่วงหน้า
สามวันเย็นทาแล้วที
อ่า
เออนั่น
เขียนเขียนไว้อยู่นั่นวิ่งห้า
ล่างวิ่งห้า
อ่าล่างอย่างเดียวนะวิ่งห้า
เนี่ยมันแดงขึ้นมันถือแล้ว
เนาะ
ครับ
เอาวิ่งหาได้พี่น้องเด้อ คันบ่มักปูมันจับคู่หยังก็สามารถเอาไปจับกับตัวอื่นก็ได้หาน
เออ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 จับเองก็ได้
ครับผม
บ่ได้สงวนลิขสิทธิ์
ครับ
แล้วก็ถ้าจะเอาไปเผยแพร่ก็ได้
ครับ
อ่ากดไลค์กดแชร์ให้แน่กำลังใจ
ครับ
ผู้วิ่งติดตามมาก็เหนื่อยละ
อืม
อืม
มันแดดร้อนติ
อ่าเดือดร้อน
พอดีว่ามานี่เพิ่นร่มเลยพี่น้อง ครับร่มดีดี
แต่มาถึงนี่ก็เย็นหรอก
ครับดี
ครับเย็น
ครับ
เย็นดี
โอเคโอเค
เอามันบ่สะใจขีดเครื่องหมายถูกให้เหมือนกับ
อืม
นักเรียนไงห้าเจ็ดนั่นเขียนเครื่องหมายถูกเลยเออ
เอ อ
อืมพูดถือบัตรที่ไทยเอา
เอา พี่น้องเบิ่งเอาครับผม
อ่า
แนวทางครับ เอาแคปหน้าจอกันไว้ด้วยพี่น้องครับสำหรับแนวทาง
เบิ่งเลยพี่น้องเด้อ
โค้งสุดท้ายครับผมรัฐบาลไทยนะครับเนาะปู่ฤาษี
ถ้าว่ามัน รัฐบาลไทยออกวันที่สิบสามนี่ก็ไว้ถูกละห้าเจ็ด
พูดละสิบหกคนเนี่ย
สิบหก
ครับพี่น้องครับออกมาตัวได้ก็ย่ายพลาดครับผม
ครับ อืม แคปหน้าจอพี่น้อง ถือว่าโค้งสุดท้ายเลยพี่น้องเด้อ
ครับผม
เพื่อโปรเตรียมกับงานสงกรานต์บ่ได้ขึ้นมาตามอีกงวดวันที่สิบสี่ สิบห้านะพี่น้องเนาะ
ยากหลายอย่าง
ครับอันนี้ก็วันที่สิบสามแล้ว
เพราะยากกับน้ำแน่
ครับ
อยากนำการเดินทางครับผม
เฮงๆรวยๆกัน
คนเล่น
เอามักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้พอเตรียมจัดไว้หนักแล้วเด้อหาสองหาสามนี่ ยังหาเจ็ดที่ได้ไปซื้ออีกอยู่นี่ ลอตเตอรี่นะครับ
บ่ได้เว้าเล่นที่ลอตเตอรี่ในกระเป๋า
เออซื้ออีดี อย่างละสี่ใบนะ
ไว้ก็จะได้กินน้ำบาทนี่คือตัวนี่
ครับ อืม ครับปูกับมั่นใจเนาะครับเนาะปูงวดนี้เนาะ
โอ้ อย่าว่าแต่มั่นใจเลย
ครับ
เอาหันมาทางพี่เด้อปู
เอา อืม
อ้าวบาทนี่
เอาขอกราบขอบพระคุณปูหลายๆนะครับเด้อปู
โอ้คือบ่ชัดเนาะ
ครับกับมีแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ
อ้าว
เอฟซีเนาะ
กล้องเริ่มมีปัญหาแล้วนี่
เอา
ฮ้อนเด้อมันสิ
บ่
เอาไว้พอกัน
ดับตัว
ชัดเลย
คลิปหน้าพี่น้องมันนั่นโทรศัพท์ฮ้อน
ครับพี่น้องเอฟ ซี ครับแคปหน้าจอเด้อบ่ชัดนะครับเพราะว่า
ครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคน
ครับ
กล้องมันฮ้อนนะครับโทรศัพท์
สวัสดีครับ
ครับสำหรับ
มีปัญหาแล้วนะครับ
มันเริ่มลายแล้วดิ
ผม
ครับผมครับ
ครับมันเริ่มบ่ชัดปู
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสำหรับคลิปนี้
เห็นบ่บ่าวแหลมเห็นบ่นี่
ของผมกล้องบ่เป็นหยังครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม
ครับปูมาไอ้ผมใกล้ๆเด้อปู
ครับ บ่าวแหลมขอ
บ่ชัดเลย
อนุญาตจบคลิปเอาไว้ก่อนเนาะครับเนาะคันมันดับก็สิบ่ได้ ครับผมลากันไว้ก่อน ครับ
เอาพี่น้องที่เฝ้าแคปหน้าจอเด้อ
ครับเบิ่งพอมั่วๆเลยติ
ครับ ไล่แล้วครับ
เริ่มมั่วเริ่มมั่วเริ่มเขา
โฟกัสให้มันแหน่
เอ่อครับผม
อืมคนก็ได้
เอาบนนะครับเก้าเก้าหนึ่งนะครับล่างวิ่งห้า
ไปกด
เอามีอยู่สามคู่หาสองหาสาม หาเจ็ดปูให้ใส่เคียงไม้ถูกไว้เด้อพี่น้องที่
คิดดูให้ดีนะ
เอารอบนี้ปูมั่นใจแห้งนะครับ เอา
ปูอย่าลืมเลขเวนพี่น้องเอฟซี
ไว้โชคให้มันใส่สงกรานต์นะครับพี่น้องที่
อย่าลืมเลขรถปูเด้อ
เลขเลยฮะ
แปดเก้าแปดเจ็ด ครับเลขรถปู เก้าแปดเจ็ดครับพี่น้องครับตัวตรงสามตัวแต่ว่าเลขสี่ตัวนั้นมีแปดเก้าแปดเจ็ด
เอาเริ่มเริ่มเบาสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟัง
ครับ
ครับ
รถ
เพราะว่า รถปูลงนะครับลงข้างทางแต่ว่าปูบ่เป็นหยังถลอกหน่อยๆรถทับหอดปูครับพี่น้อง
ปู รถทับ <laughs> รถทับก็เลยพายเบิ่งตัวเลขครับพี่น้อง
เอฟ ซี ครับ ไปเบิ่งตัวเลขรถปูก็มี
ครับ
แปดเก้า
ครับแปดเก้าแปดเจ็ดครับผมครับ
แปดเจ็ด แต่ปูบ่เป็นหยังครับพี่น้องเอฟ
ครับ
ซี ถลอกหน่อยๆเอาให้กำลังใจปูเด้อพี่น้อง
ครับผม
เอฟ ซี
อ้าวโชคดีนะทั้งพ่อัแต้มบ่าวแหลมแล้วก็
ครับผมคร บผม ครับผม
เสียงนาดีครับ
เออเซียนนาดี
ครับผม
ครับผม
นาดีก็เป็นนาดินเค็มเนอะ
ครับ
ครับหน้าดินเข้มครับปูตัวเขางามปู
บ้านนี่เออแม่นบ่ห
แม่นครับแม่นครับปู
แม่นครับ แถวนั้นจะมีบ่อเกลือ
เอาเอา เค็มบ่เค็มก็แล้วแต่ขอให้เลขเข้าอย่างเดียวก็พอละ
ครับผมปู
ครับ
เอาสาธุเนอะ
ครับผมครับสำหรับ
ครับ
เจริญเจริญ
คลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปพร้อมกันเลยครับผมสวัสดีครับผม
ครับครับ